กินข้าวค่ะทุกคน วันนี้เมนูบ้านเรา แกงปลาใส่บวบ ใส่ฟักทอง ใส่ อันนี้แกงปลากดนะคะทุกคน หน้าตา ผักชะอมปลากดนะคะ อันนี้ก็ปลากดตัวใหญ่ๆนะคะทุกคน นี่ ซ่อนไว้นะคะเนี่ย ปลากดสองตัวค่ะ ร้อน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 แกงปลากดค่ะ อันนี้ อันนี้ตัวใหญ่ มาเด้อค่ะเด้อ เมนูบ้านเราค่ะ แซ่บๆ ขาดไม่ได้ นึ่งข้าวเหนียวค่ะวันนี้ นึ่งข้าวเหนียวค่ะทุกคนมาเด้อค่ะเด้อ พ่อใหญ่ไม่อยู่ไปเล่นเทนนิส <laughs> เลยจัดเต็มเลยค่ะ แดดส่องด้วยนี่ จัดเต็มค่ะ นึ่งข้าวเหนียว อืม อร่อยค่ะทุกคน เอาผมขึ้นก่อน เพราะว่า ผมเราจะมากวนใจเราเนาะ มาค่ะทุกคน ใส่ผักขา อืม ฟักทองมันมัน อันนี้บวบเพื่อนเอามาให้ โอ้แดดส่อง โอ้ยอร่อยค่ะทุกคน แกงปลากด ซื้อมาใส่ช่องฟิตไว้ ตั้งแต่ไหนล่ะ เดือนหนึ่งได้แล้วมั้ง อาหารบ้านเราแซ่บแซ่บ ไม่ค่อยได้กินนะคะทุกคนเนี่ย อร่อยมาก พอเพื่อนเอาบวบมาให้ ก็เลยคิดเมนูค่ะทุกคน แกงใส่บวบบ้านเรา อันนี้หางสองตัว แล้วอันนี้ก็คือ ส่วน ส่วนหัวของเขาเนาะ <laughs> ปลากดปลากดค่ะทุกคน อันนี้ชะอมเขาก็ปลูกเอามาจากสวนเขา อุ๊ย อันนี้งา งาชะอมนะคะ ผักขาของเรา โอ้ยพ่อใหญ่มาบ้านนี่กินชะอมเต็มบ้าน บวบอร่อย เมนูกินบวบ กินผัก กินปลาก็จะกินยากหน่อยนะคะทุกคน ไม่รู้จะ <laughs> จะเริ่มต้นยังไงเนาะ แต่ก็ก็ระวังก้างอะไรประมาณนี้เนาะ
Motion detected at small gate door.
เอา ไปก่อนเด้อค่ะเด้อ